ทศชาติชาดกเรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบหก จากตอนที่แล้ว พราหมณ์เกวัตได้กราบทูลอุบายของตน แด่พระเจ้าจุลนีว่า ขอเดชะ เลศที่จะกระทำนี้เรียกว่าธรรมยุทธ์ คือการรบที่ไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธเลย เพียงให้ราชบัณฑิตของพระราชาทั้งสองพระนคร ได้มาพบกันณสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่ง แต่มีเงื่อนอยู่ว่า ในบัณฑิตทั้งสองนั้น หากผู้ใดไหว้ก่อน ผู้นั้นก็ถือว่าเป็นผู้แพ้ และความแพ้ของผู้นั้น ก็ถือเป็นความพ่ายแพ้ของกองทัพฝ่ายนั้นด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ พราหมณ์เกวัต มีความเชื่อมั่นว่า ตนจะเป็นผู้ชนะ จึงกราบทูลว่า ข้าพระองค์ เป็นผู้อาวุโสกว่า แต่มโหสถนั่นยังหนุ่มยังแน่น คงไม่อาจรู้ทันความคิดอันนี้อย่างแน่นอน และที่สำคัญคือ ในเวลาที่ต้องพบกันตัวต่อตัวนะ มโหสถเห็นข้าพเจ้าแล้ว ก็จะต้องแสดงความเคารพต่อข้าพระองค์ ผู้อาวุโสกว่า เมื่อนั้นชาวมิถิลานคร ก็จะสำคัญผิดว่า บัณฑิตแห่งปัญจาลนคร ใหญ่ยิ่งกว่าบัณฑิตแห่งมิถิลานคร คราวนี้วิเทหรัฐ ก็จะต้องถึงความปราชัย และเมื่อถึงตอนนั้นแหละ เราถึงกลับปัญจาลนคร พร้อมกับนำความมีชัยกลับไปด้วย พระเกียรติคุณของพระองค์ ก็จะฟูเฟื่องกระเดื่องไปทั่วชมพูทวีปสืบไปพระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้าจุลนี ทรงมีพระหฤทัยยินดี ดำรัสแล้วก็มีพระบรมราชโองการ ตรัสให้เขียนพระราชสาร ส่งไปถวายแด่พระเจ้าวิเทหราช มีใจความว่า ในวันพรุ่งนี้ เราทั้งสองพระนคร จะขอรบกันด้วยธรรมยุทธ ฉะนั้น ขอท่านจงส่งบัณฑิตแห่งมิถิลานคร มาพบกับบัณฑิตของเรา ณที่แห่งใดแห่งหนึ่ง ตามแต่ท่านจะเห็นสมควร เมื่อนั้นจึงจะได้รู้กันว่า ใครจะเป็นผู้มีชัย และใครจะเป็นผู้ปราชัย แต่หากถึงเวลานัดหมาย ฝ่ายใดไม่กล้าปรากฏตัวในสนามธรรมยุทธ ฝ่ายนั้นชื่อว่า เป็นผู้พ่ายแพ้ เมื่อเขียนเสร็จแล้วพระเจ้าจุลนีก็รับสั่งให้ราชบุรุษ นำพระราชสารนั้น ส่งไปถวายพระเจ้าวิเทหราช ทางประตูน้อยของพระนคร แต่พระราชสารนี้ ส่งล่าช้าไป กว่าหนังสือที่ยิงโดยธนูลูกศร ของสหายของมโหสถบัณฑิต ที่ปะปนอยู่กับฝ่ายปัญจาละ มโหสถบัณฑิต เมื่อได้รับหนังสือนั้นแล้ว ก็มิได้หวั่นเกรงต่อสิ่งใด เพราะรู้เท่าทันเล่ห์ธรรมยุทธของพราหมณ์เกวัตทุกอย่าง เมื่อพระเจ้าวิเทหราชทรงสดับพระราชสารนั้นแล้ว ก็ทรงทราบว่า พระเจ้าจุลนี ทรงท้ารบด้วยธรรมยุทธวิธี แต่ก็หารู้ไม่ว่าการรบด้วยธรรมยุทธนั้นเป็นเช่นไร พระองค์จึงมีรับสั่งให้เรียกมโหสถมาเข้าเฝ้า เพื่อชี้แจงเนื้อความ เมื่อมโหสถบัณฑิตมาเข้าเฝ้าแล้ว พระราชารับสั่งถามว่า ว่าอย่างไรพ่อมโหสถ เธอคิดว่าเราน่ะ ควรจะรับคำท้าของพระเจ้าจุลนีหรือไม่ล่ะ มโหสถดำริว่า ถ้าครั้งนี้นะ เรายอมแพ้แก่พราหมณ์เกวัต ก็คงจะไม่ใช่บัณฑิต ดังนั้นจึงได้กราบทูลพระเจ้าวิเทหราชด้วยความมั่นใจว่า ดียิ่งแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงตอบรับการรบด้วยธรรมยุทธนั้นเถิด และขอได้โปรดมีพระราชสารถึงพระเจ้าจุลนีด้วยว่า ชาวกรุงมิถิลานะ จะจัดเตรียมสนามธรรมยุทธไว้ ทางประตูด้านทิศตะวันตก ขอเชิญเสด็จพระเจ้าจุลนี พร้อมด้วยกองทัพปัญจาลนคร มายังที่นั้นโดยพร้อมเพรียงกันเถิด ในการที่มโหสถบัณฑิต กำหนดสถานที่ทางประตูเมืองทางด้านทิศตะวันตกนั้น ก็เพราะในการทำธรรมยุทธ์ ถือว่าเป็นการรบอย่างหนึ่ง ที่ยากจะมีความซื่อสัตย์ต่อกัน มโหสถเกรงว่า จะมีการหักหลังเกิดขึ้น จึงต้องระมัดระวังให้รอบคอบเป็นพิเศษ โดยเลือกทิศทางที่อำนวยความสะดวก ในการระมัดระวังตัว หากเกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อน ก็จะสะดวกแก่การล่าถอยกลับเข้าเมือง เพราะว่าฝ่ายข้าศึกนะ จะไล่ติดตามไม่สะดวกนัก เนื่องจากแสงแดดจะปะทะสายตาของข้าศึก ไม่ให้เห็นได้ถนัด และอีกประการหนึ่ง ฝ่ายข้าศึกจะต้องยกทัพ มาตากแดดอยู่ตั้งแต่เช้าตรู่ รอเวลาจนกว่าจะเริ่มทำธรรมยุทธ์ แสงแดดก็จะส่องหน้า เผาผลาญผิวหนังของข้าศึก ทำให้กำลังสติปัญญาลดน้อยลง ดังนั้นการที่มโหสถบัณฑิต เลือกประตูเมืองด้านทิศตะวันตกนั้น เป็นการเลือกชัยภูมิที่เหมาะที่สุด ซึ่งในการรบนั้น จำเป็นจะต้องรู้เขารู้เราเสียก่อน เพราะถ้าประมาทพลาดพลั้งไป ก็จะเกิดผลเสียหายอันใหญ่หลวงต่อหมู่คณะได้ แต่ถ้ามีความละเอียดรอบคอบ ไม่ประมาทแม้สิ่งเพียงเล็กน้อยแล้ว ไม่ว่าจะรบร้อยครั้ง ก็ชนะร้อยครา พระเจ้าวิเทหราชทรงเชื่อมั่นในปัญญานุภาพของมโหสถบัณฑิต จึงมีพระราชสารตอบรับข้อเสนอของพระเจ้าจุลนี และถือโอกาสแจ้งกำหนดนัดหมาย มีเนื้อความตามที่มโหสถกราบทูลไว้ทุกประการ พระเจ้าจุลนี ทรงสดับพระราชสารนั้นแล้ว ก็ทรงดีพระทัยยิ่งนัก ทรงหวังเต็มที่ว่า จะทรงมีชัยชนะเหนือมิถิลานคร ตามที่พราหมณ์เกวัตได้ทูลไว้ เช่นเดียวกับมโหสถบัณฑิต ซึ่งขณะนี้ กำลังจัดเตรียมสนามธรรมยุทธ์ ทางประตูเมืองด้านทิศตะวันตก พลางคิดว่า เกวัตเอ๋ย อย่าหวังเลยว่าจะเอาชนะมิถิลานครได้ อุบายเพียงเท่านี้นะ ยังต่ำตื้นนัก คอยดูเถิด เราจะซ้อนกลให้เข็ดหลาบทีเดียว ครั้นถึงวันนัดหมาย บรรยากาศภายในกองทัพฝ่ายปัญจาลนคร ดูคึกคักเบิกบาน พลทหารทุกนาย ล้วนมีใจฮึกเหิมเต็มที่ ราวกับว่าวันนี้นะ จะเป็นวันสุดท้าย ที่จะชี้ชะตาความเป็นความตายของพระเจ้าวิเทหราช และความอยู่รอดของมิถิลานคร ขณะนั้น เป็นเวลาเช้าตรู่ พราหมณ์เกวัตมีสีหน้าแช่มชื่นเบิกบาน แต่งกายงามสง่าโอโถง พร้อมด้วยเครื่องประดับอันทรงเกียรติ ดำเนินมาสู่มณฑลธรรมยุทธทิศตะวันตกของประตูพระนคร แวดล้อมด้วยบริวารเนืองแน่น โดยหารู้ไม่ว่า บริวารเหล่านั้น ล้วนเป็นสหายผู้ใกล้ชิดมโหสถ ที่ถูกส่งไปสืบราชการลับประจำเมืองต่างๆแต่ที่มาห้อมล้อมพราหมณ์เกวัตอยู่นั้น ก็เพื่อจะติดตามมาอารักขาเจ้านายของตน คือมโหสถบัณฑิตนั่นเอง เพราะทุกคนต่างคิดเห็นตรงกันว่า เหตุการณ์ครั้งนี้นะไม่ควรวางใจ ก็ใครเลยจะรู้ว่า เหตุการณ์ข้างหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้น แต่หากได้เฝ้าระวังอยู่ ก็อาจช่วยกันแก้ไขได้ทันท่วงที พระเจ้าจุลนีพร้อมด้วยพระราชาร้อยเอ็ดพระนคร ก็เสด็จพระราชดำเนินมาสู่สนามธรรมยุทธเพื่อทอดพระเนตร การชิงชัยระหว่าง พราหมณ์เกวัต กับมโหสถบัณฑิต โดยหวังว่า พราหมณ์เกวัต ก็จะต้องเป็นฝ่ายกำชัยชนะมาสู่ปัญจาลนครของพระองค์อย่างแน่นอน ส่วนว่ามโหสถบัณฑิต นอกจากจะเลือกสถานที่อันเป็นชัยภูมิอย่างดีแล้ว จะมีวิธีใด ที่จะเอาชนะการรบด้วยธรรมยุทธอย่างเด็ดขาด โปรดติดตามตอนต่อไป